กองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้รายงานสถานการณ์น้ำภาพรวมของประเทศวันนี้ว่า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลงโดยช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดสุโขทัย สกลนคร ราชบุรี กรุงเทพมหานคร ระยอง และยะลา สถานการณ์น้ำในแม่น้ำสายหลักทั่วประเทศมีน้ำน้อยถึงปกติและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นภาพรวมปริมาณน้ำทั้งประเทศ 46,886 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ 57 ส่วนจุดเฝ้าระวังน้ำน้อยยังคงอยู่ในพื้นที่ 5 แห่ง จุดเฝ้าระวังน้ำมาก 6 แห่ง ได้แก่บริเวณเขื่อนนฤบดินทรจินดา เขื่อนลำพระเพลิง เขื่อนแม่มอก เขื่อนลำตะคอง เขื่อนขุนด่านปราการชล และเขื่อนมูลบน พร้อมคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงน้ำหลากดินถล่มช่วง 3-4 วันนี้ ในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ น่าน และตราด เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำล้นตลิ่ง น้ำหลากและดินถล่ม ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ตาก แม่ฮ่องสอน เลย ชัยภูมิ และนครราชสีมา กอนช.ยังได้ติดตามการบริหารจัดการน้ำสถานการณ์ในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา โดยกรมชลประทานบริหารจัดการน้ำเพื่อลดผลกระทบจากระดับน้ำล้นตลิ่งในพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณริมแม่น้ำน้อย เช่น ปรับลดปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาให้อยู่ในเกณฑ์ 1,287 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทำให้ปริมาณน้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณริมแม่น้ำน้อยนอกคันกั้นน้ำ ตำบลบ้านกระทุ่ม ตำบลหัวเวียง อำเภอเสนา และตำบลท่าดินแดง อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลดลงต่อเนื่อง ระยะต่อไปจะควบคุมระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยา ด้วยการควบคุมปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยา ให้อยู่ในอัตรา 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพื่อรองรับน้ำจากตอนบนกรณีที่มีน้ำไหลเข้าเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มมากขึ้น และเร่งเก็บกักน้ำ4เขื่อนหลักในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยา ทั้งเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ให้งดการระบายน้ำและสำรองไว้เพื่อการอุปโภคบริโภคช่วงแล้งหน้า ปิยาพันธ์ ยางเทียน รายงาน